สวัสดีครับผมออฟนะครับ วันนี้จะมาอธิบายการรับประกันที่เป็น สิทธิพิเศษของ AOB นะครับผมซึ่ง iPhone 15 หรือว่า iPhone ทุกรุ่นเนี่ยที่ผ่านมานะครับผมถ้าลูกค้าไปซื้อที่ AIS dtac หรือว่า True นะครับผมก็เป็นที่รู้กันว่าเมื่อไหร่ที่ลูกค้าแบบ activate เครื่องนะผมเมื่อนั้นนะเราจะได้รับเครื่องนั้นครอบครองอย่างแน่นอนนะผมไม่สามารถคืนได้นะ ก็ activate เปิดเครื่องเมื่อไหร่เนี่ยศูนย์ก็จะบังคับให้เรารับนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นถ้าเราเกิดมีปัญหาอะไรนะผมเหมือนกับซวยเอาง่ายๆถ้าซวยเครื่องมีปัญหา เครื่องกล้องเสีย Wi-Fi เสียลำโพงเสียอะไรต่างๆนานานะครับผมศูนย์เขาจะให้ไปเคลมที่ Apple Store อย่างเดียวนะครับผมเราก็ต้องเอาเครื่องเนี่ยเครื่องเปล่าๆเนี่ยไป เปลี่ยนเครื่องใหม่ที่ Apple Store นะครับผมซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการรอนะไม่แน่ใจว่ากี่วันแล้วก็แล้วแต่อาการนะครับประมาณ3วันถึง7วันก็แล้วแต่นะครับผมก็ได้เปลี่ยนแต่เครื่องนะฮะกล่องยังเป็นกล่องเดิมนะก็จะกลายเป็นเครื่องว่ากล่องไม่ตรง IMEI นะผมแต่ถ้าลูกค้าเนี่ยมาซื้อกับเรานะครับผมมาซื้อที่ AOB เนี่ย iPhone หรือแม้แต่มือถือเครื่องศูนย์ทุกรุ่นนะครับผมถ้าเครื่องมีปัญหาภายใน3วันนะแล้วก็ตัวเครื่องไม่มีรอยเนี่ยลูกค้ากลับมาเปลี่ยนที่ร้านได้เลยนะผม ซื้อจากร้านไปกลับไปเล่นให้เต็มที่นะผม test เต็มเหนียวเลยใส่จะเต็มเลยนะผมระวังอย่างเดียวอย่าให้เครื่องเป็นรอยนะผมถ้าเล่นแล้วเกิดมีปัญหานะผมอย่างที่ผมบอกอะลำโพงแตก ลำโพงเสียไม่สั่นกล้องเสีย แล้วก็ชาร์จไม่เข้าอะไรต่างๆนานาแนวนี้นะครับผมทางปัญหาทางตัวเครื่องเนี่ยลูกค้านำเครื่องพร้อมกล่องมาเปลี่ยนเครื่องใหม่ที่ร้านได้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นประกันใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่เราจะมอบให้เป็นพิเศษนะครับผมลูกค้าจะได้ไม่ต้องแบบเอาเครื่องไปเคลมแล้วไปรอ3วัน7วันเนาะผมเข้าใจความรู้สึกบางคนที่เคยซื้อเครื่องใหม่ๆนะเดินออกจากหน้าร้านไปไม่ถึงวันนะเครื่องเสียกลับไปที่ร้านเขาก็ไล่ไปศูนย์นะผมอันนี้ผมก็ เข้าใจตรงจุดนี้ก็เลยมอบประกันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่ภายใน3วันให้ลูกค้าไปเลยนะผมจะได้สบายใจเนาะแล้วก็จะได้ลูกค้า ที่ชอบบริการชอบ service ตรงจุดนี้มากลับมาซื้อที่ร้านเราอีกครั้งนะครับผมยังไงฝากด้วยนะครับคิดถึง iPhone หรือว่ามือถือรุ่นอื่นๆก็เช็คราคากันได้ที่ AOB Mobile นะครับผมราคาอาจจะไม่ถูกที่สุดนะครับผมถูกที่สุดอาจจะเป็นบางรุ่นบางรุ่นก็แพงกว่าคนอื่นเขาแต่ว่าโดยรวมไม่แพงแน่นอนนะครับผมพร้อมบริการแล้วก็รับบริการย้ายข้อมูลอะไรให้ด้วยนะครับผมพร้อม service ให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับผมฝากด้วยครับขอบคุณครับ